สกายค่ะถามความรู้สึกสักนิดนึงในฐานะของลิซ่าค่ะ
ครับก็ปีนี้ได้มาเป็น Friend of Anessa ปีที่ สอง แล้วครับ ก็ดีใจครับที่ได้มา represent เอ่อกันแดดที่ดีเป็นกันแดดอันดับหนึ่งของเอเชียให้กับทุกคนครับ
มันพิเศษยังไงบ้างฮะ
อะไรนะครับไม่รู้พิเศษยังไงเหรอครับ
มันพิเศษยังไงบ้าง
ก็เอ่อมันก็จะมีหลาย Product ให้ทุกคนได้เลือกครับ อย่างที่ผมใช้ประจำก็จะเป็นตัวอ้าวภาพหายไปแล้ว ครับผม Anessa Gold Milk นะครับ เป็นตัวที่รับจบอะแบบว่าไม่ว่า Activity คุณจะเป็นยังไงก็ รับจบได้หมด คุมมัน สิบสอง ชั่วโมง ซึมไว ผู้ชายก็ไม่เนอะหนะ ผู้หญิงก็ยิ่งสบายเข้าไปใหญ่
อ่า อ่าแดดเมืองไทยร้อนๆอย่างนี้แรงแรงยังสู้ไหวไหม
อะไรนะครับ
แดดแดดแดดแรงแรงมันสู้ไหวไหมเออ
สู้ไหวไหมสบายมากครับ ยาว
เหมาะสำหรับแดดเมืองไทยเนอะ
ครับผมเหมาะมาก
S เอส เอฟ เท่าไหร่ครับตอนตัวนี้
ครับ เอส พีเอฟ
S เออ
ครับ พี เอ บวก สี่ บวกครับผม
โอ
ข้อมูล้เป๊ะมากเลยนะ
ยาวไปเลยครับผม
ปีที่สามปี
เออ
วันนี้ เอฟ ซี มาเอ่อพี่แม่แม่มาให้กำลังใจเยอะมากเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับวันนี้ก็ มาออกคนเดียว
อ่าเหงาเหรอเหงาเหรอลูก
ครับ ก็ไม่ครับเพราะว่าแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะ
อ่า
แต่ว่างานนี้อยู่ในใจอยู่แล้วป่ะคะ
เขาไปงานอื่นแหละ
อ่า
แต่ใจก็อยากให้เขามาด้วย
มามาก็ดีจะได้มาช่วยพูดคุยเพราะเราก็พูดไม่เก่งกันทั้งคู่ครับ
เอาปกติเวลาออกงานคนเดียวรู้สึกยังไงสกายปกติเออมีนานี่อยู่คู่ด้วยกันยืนคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ช่วยเสริมกันพูดครับ ก็กลายเป็น introvert สองคนที่พยายามจะช่วยกันพูด
อ่า
แต่ว่าการอยู่กันพูดพูดกันตอนนี้คล่องแล้วป่ะคะ
งานนี้เหรอครับ
ไม่ทั้ง
เรา
คู่
คู่
ด้วย
เราคู่เรารับส่งกันได้ยัง
เริ่มเริ่มคล่องแล้วครับ
งานคู่
พยายามจะคล่องอยู่ครับ ต่อให้สังขารจะไม่อำนวยก็ตาม
อ่า
ฝากฝากฝากงานเราหน่อย
เอาพี่ตีกลับไปแล้วเหรอ
งานอะไรต่าง
พี่ตีไปแล้วเขามาหาแค่นั้น
มาตัวแค่นี้จริง
ให้กำลังใจจริงอาจจะฝากงานเรานิดนึง
ครับผมก็ฝากงานเอ่อจริงๆงานคือ Shiseido นะครับ Ginza ครับผมแต่ว่าวันนี้ผมมาในนามของ Anessa ครับผมก็
เออ
ทุกคนก็สามารถมาซื้อได้นะครับ ยิ่งถ้าซื้อวันเนี้ยมันจะยังสามารถใช้ไอตัว e-receipt ได้มันลดหย่อนภาษีได้ด้วย
สี
ใช่ครับ
จ้ะ
อ่ะสกายชีวิตช่วงนี้ยังปังไม่หยุดเลยเนาะ
บอกว่าฟังนี้หนูวาสนาดีมากเลยลูกปังไม่หยุดไม่อยู่
ขาขึ้นค่ะขึ้นปีทอง
ยังไงอะถ้ามันถูกจริงมันต้องถูกหวยแล้วไหมอะ
โอ้
อ่า
เธอยังติดใจเรื่องนี้อยู่เหรอ
ไม่ได้เจ็บใจแต่ถ้าเป็นเราได้ก็ดี
เอ
เออ
อปกติเคยถูกมาไม่หวยอะถามจริง
ไม่ค่อยได้ซื้อเลยอะคือคือผมเอาลอตเตอรี่ครับผมลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่เออ
เคยจริง ๆ เคยซื้อแค่ครั้งสองครั้งตอนช่วงที่ ถ่ายเอ่อหนังนะครับ หนังเอ่อปฏิบัติการกู้หวย
ๆเออ
อ๋อ
ตอนนั้นเล่นเกี่ยวกับลอตเตอรี่พอดีก็เลยแบบว่าลองซื้อครั้งสองครั้งแผงลอยคุณป้าข้างหน้า
เออแล้วถูกไหม
แล้วก็ ถูกกิน
เออ
ไม่เคยได้กับเขาเลย
เอ้า แล้วด้วยความปังขนาดเนี้ยครับมันแบบมีไปมูหรือแบบอะไรมาไหมเสริมดวงหรืออะไรมาไหมแบบขนาดนี้แล้วอ่ะ ตอนเนี้ย
หลังจากหลังจากนี้เหรอครับหรือว่าที่
ไปมูไหม ไม่ใช่ไม่ใช่มูมา
ไม่ไม่ก่อน
ผ่านมา
ก่อนไหมเออแบบได้มูอะไรแบบจริงจังมาก่อนไหมแบบ
หน้านี้
ก็จริงๆเชื่อวิทยาศาสตร์ครับยังยืนยันคำเดิมอยู่แต่ว่าก็ไป ไปมูมาบ้าง
อ่า
ก็ไปกับงานนี้นะครับไปที่เชียงใหม่
เออ
ได้แดงใช่ไหม
ไปผูกด้ายแดงอะเหรอ
อ่า
เอ อ
อันนั้นมันความความรักไม่ใช่เหรอ
เน้นขออะไรเออไปเน้นขออะไร
อะไรนะครับ
ไปไปเน้นขอ
มา
ขอมิตรกิจมิตรใจไม่ได้ของเงิน
อะไรเออ
ก็ส่วนใหญ่ก็ขอเรื่องงานอย่างเงี้ยครับขอให้แบบว่างานสำเร็จผลงานที่ทำด้วยกันมันแบบว่าทุกคนชอบ ครับ
ก็ต้องไปก็ต้องไป
เรารู้
มันก็มันก็ได้นะต้องไป
แก้ ต้องไปแก้ไหม
แก้บนไหมคะ
รอติดตาม อีพี
นี
อี พีถัดไปครับ
่
เอา
<laughs>
แต่เรารู้สึกยังไงกับภาพที่คุณมองว่าตอนนี้เป็นขาขึ้นของเราที่แบบเออปังมากดี
คู่จิ้นขาขึ้น
ดีขึ้นตลอดเวลาเลย
ก็ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตแล้วกันเพราะว่าก็เพิ่งผ่านเบญจเพสมาเนาะยี่สิบห้า
อ่าฮะ
นี่ก็เพิ่งเข้ายี่สิบหก ก็เหมือนเราผ่านแบบว่าอุปสรรคหลายๆอย่างไปแล้วครับก็ พยายามจะเต็มที่กับทุกผลงานเราก็แบบ ไม่ได้แบบลอยตัวเราก็แบบว่ามีสติในการใช้ชีวิตแล้วก็ พยายามจะคงความเป็นตัวเองของความเป็นตัวของตัวเองเหมือนเดิมไว้ครับ
ตั้งรับทันไหมลูกกับกระแสเข้ามาแต่ละวันที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเลย
คือ เหมือนที่ผ่านๆมาเราก็มีแบบขึ้นขึ้นลงลงอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติของ ชีวิตในวงการบันเทิงเนาะแต่ว่ารอบนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่า เหมือนเป็น adventure บทใหม่อะที่ที่ที่เราก็ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนซึ่งก็ผมว่าก็เป็น step ที่มันแบบว่าท้าทายกับชีวิตเราเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราไม่ ไม่เคยทำมาก่อนครับก็ต้องพยายาม เรียนรู้สิ่งต่างๆจาก คนที่เขาเคยผ่านมาแล้วด้วย
เหมือนเหมือนที่กายเคยบอกแบบว่าพยายามจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อแบบว่าให้กลับมาทำงานได้มากขึ้นอะไรเงี้ยจะได้มีความหลักใหม่ๆในชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งส่วนด้วยครับ ก็ดีครับ ก็รู้สึก เป็นประสบการณ์ใหม่ที่มันหลากหลายมากขึ้น แล้วก็น่าจะสามารถทำให้เรา adapt ใช้กับชีวิตการทำงานเราได้มากขึ้นด้วย
กับการยังมีการมี partner ในการทำงานด้วยกันมันทำให้รู้สึก safe มีมี safe zone มากเพิ่มขึ้นมากไหมสกาย
ก็ safe นะครับ เพราะผมมาเป็นคนที่ไม่ได้มั่นใจในตัวเองอยู่แล้วอะ การที่แบบว่ามีเพื่อนมาคอยแบบ cheer up มาคอยแบบ ให้คำปรึกษาอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่า สองหัวมันก็ดีกว่าหัวเดียวอะเนาะมันก็พยายามช่วยคิดทำให้งานออกมาในแบบว่า best version ที่สุด เพราะว่าแนวทางในการใช้ชีวิตแนวทางในการทำงานของพวกเราสองคนก็มีความคล้ายกันค่อนข้างมากครับ
เหมือนที่บอกว่าเราลิขิตมาเองที่หลายคนแซวกันลิขิตมาเองคนนี้
ก็ไม่ได้
มันทำให้เราไปไปด้วยกันได้
ผมว่าไม่ได้ขนาดนั้นแบบเราไม่ได้แบบลิขิตเองขนาดนั้นผมว่ามันก็ ต้องมีคำว่าโชคชะตามาด้วยแล้วกัน อ่าเพราะว่าการที่แบบว่า เราจะได้แบบมาเล่นซีรีส์ด้วยกันอย่างเงี้ยมันแบบว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่แบบว่าจะโคจรมาเจอกันครับก็ต้องขอบคุณปัจจัยหลายๆอย่างทั้งผู้ใหญ่ทั้งพี่ถา พี่ๆผู้กำกับทีมงานทุกคนครับที่ทำให้ พวกเราได้มาเจอกัน แล้วก็ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ออกมาสู่สายตาประชาชนได้ครับ
หลายคนลุ้นเรื่องผลงานต่อไปแล้วนะว่างานคู่จะเป็นยังไงจะเป็นซีรีส์วายเลยไหมหรือว่าจะเป็นแนวมิตรภาพเพื่อนๆเหมือนเดิม
มิตรภาพแน่นอนครับ
แต่จะเป็นวายไหม
มิตรภาพครับ
มิตรภาพ
มิตรภาพครับ
มิตรภาพแบบไหนก่อน
วายมิตรภาพ
<laughs> มิตรภาพจริงๆ มิตรภาพจริงๆแบบ bro
เหรอ
friend to friend
เออ
อ่าเป็นเรทยังยังคงสถานะเดิม
ครับ
เพื่อนสนิท
เพื่อนกันตลอดไป
อ่
เพื่อนกันตลอดไป
ครับผม
า อ่าพี่ขอถามอีกนิดนึงเหมือนอ่าช่วงหลังๆมาเหมือนสกายแบบเหมือนละลายพฤติกรรมตัวเองทำคอนเทนต์มากขึ้นเล่นแบบโซเชียลมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็ได้ไปแบบ
ครับ
relax กับเราด้วยอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
เราก็ขอที่หน่อยได้
เออ
ได้เลยครับพี่แจ็คกี้พรุ่งนี้ขอให้ถูกขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ
ไม่แต่ว่าเรานั่นแหละมาเล่นโซเชียลเยอะเพราะว่าอะไรคะอยากอยากสร้างสีสันหรือว่าอยากแบบจอยบ้าง
ก็เหมือนพอมันมีเอ่อ TikTok เข้ามาใช่ไหมมันก็ได้เห็นคนนู้นคนนี้ทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอออยากลองทำบ้าง มันก็ดูแบบสนุกดี คือที่ผ่านมาก็ก็ก็ทำได้แหละ แต่แค่ขี้เกียจไม่อยากทำอะไรเงี้ย
แต่ตอนแต่ตอนแต่ตอนนี้ไง
แต่ตอนนี้อยากทำแล้ว
moment นี้มันมาตอนไหน feel นี้มันมาตอนไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะทำแล้ว
คือแบบมันเป็นความรู้สึกโดยแบบว่ามันพูดไม่ได้แบบมันอยากทำมันก็อยากทำนะครับแบบแต่ถ้าต่อให้ใครมาบังคับให้ทำอย่างเงี้ยเราก็คงไม่ทำ
เราเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
มันก็เป็นความรู้สึกของเราเองก็ อยากจะแบบว่าเอ่อ หาอะไรมาให้แฟนแฟนคลับได้เห็นหน้าเราด้วยอย่างเงี้ยเพราะเขาก็แบบ เห็นเขาบ่นคิดถึงอะไรเงี้ยครับก็พยายามจะ
อ่า
สร้างคอนเทนต์ทำอะไรมาให้ทุกคน
แต่หลายคลิปบางอันมันก็จะ shot feel บ้างอะไรบ้างอย่างงี้มันแบบ
ไม่ช็อตไม่ช็อตมันก็เป็นตัวของตัวเอง
อ่า
เออ
ใช่แต่เราก็เนี่ยพยายามทำอะไรทุกอย่างโดยที่แบบ based on ความเป็นตัวของเราเองแบบก็ไม่อยากให้แบบ เอ่อกระแสอะไรมาเปลี่ยนเราได้ เราก็อยากเป็นตัวของเราอย่างนี้ต่อไปเรื่อย
ยากไหมยากไหมกับการทำคลิปแต่ละคลิปตอนมันจะออกมาเนี่ยรู้สึกว่า
ๆยากมากเลยอ่ะแบบชีวิตเปลี่ยนอะแบบสมัยก่อนถ่ายแค่ภาพนิ่ง
เออ
เออ
ตอนนี้ต้องถ่ายวิดีโออ่ะแล้ววิดีโอมันแบบยากกว่าภาพนิ่งอะเนาะ
เออ
เออ
lip sync บางที
มันต้อง
lip sync อะไรอย่างเงี้ย
เออมี edit มี lip sync มีเต้นอะไรเงี้ย ชีวิตชีวิตยากเหมือนกันนะยุค สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์สี่จุดศูนย์
อะไรไม่ถนัดที่สุดสิ่งที่ไม่ถนัดที่สุดเลยในการทำคอนเทนต์รู้สึกว่าแบบไม่ถนัดเลยเต้นเหรอหรือยังไง
เต้นเนี่ยก็ถ้าถ้าฝึกบ่อยๆก็ยังพอได้ แต่ส่วนใหญ่คือแบบจะ take เดียวอ่ะ
นี่
แบบเปิดโทรศัพท์ข้างๆ แล้วก็เต้นตาม
อ่
อ่า
มันก็เลยจะ
า
delay นิดนึง
พูดถึงเรื่องเต้นมันจะมีมันจะมีไวรัลหนึ่งเรื่องเต้นที่เต้นกับพี่นินิวบนเวที
อ๋อพี่นินิว ใช่ครับ
ชุดเหลืองหลายคนแบบว่าเป็นไวรัลมากครับ
ครับ
จังหวะนั้นเขาบอกว่าตอนนี้เราสัมผัสอ่าร่างกายเรามันสมานกันหรือยัง
สมานเป็นแผลเงี้ยสมานกันแล้ว ครับก็โอเคแหละก็ fan meet เนาะมันเป็นสเกลเกือบเกือบคอนเสิร์ตแล้ว
อ่า
เราก็ต้อง ให้เกียรติ choreograph นิดนึงเขาก็ออกแบบท่าเต้นมา
เออ
แล้วก็มีเวลาซุ่มซ้อมก็ เอาให้มันตรงจังหวะบ้าง
เออ
ครับ
ใช้เวลากับมันนานไหมสกายกว่าจะเอ้ยกล้ามเนื้อจำได้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเอ่อถ้าแบบ repeat ทำมันซ้ำๆผมว่ามันก็จำไปเป็นแบบเหมือน muscle memory อะครับ
อ่าฮะ
ก็ใช้เวลาประมาณนึง เพราะว่าเราก็ใหม่เนาะกับการเต้นกับการ perform ครับ
ตอนนี้ยากขึ้นไหม
ยากขึ้นไหม
ตอนนี้ตอนนี้อาจจะยากขึ้นในสิ่งในเรื่องในเรื่องของการเล่นโซเชียลเนี่ยสำหรับสกาย
ยากไหมเหรอครับ อืม ก็ยากสำหรับผมไหม ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ แค่เรา มันต้องหาจุดที่มันแบบว่า get along ไปด้วยกันได้ครับ connect กับแพลตฟอร์มนั้นๆได้อะมันพอมันจับจุดได้แล้วมันจะไปต่อเองได้ผมว่า
ส่วนใหญ่ปรึกษาใครมีที่ปรึกษาไหมในการทำ
ไม่ปรึกษาใครเลยเพราะว่าเพื่อนๆแต่ละคนก็คือเป็นชาวแบบ
เออ
anti social หมดเลย
เออแต่เด็กแต่เด็กตึกจิมเพื่อนๆเราเนี่ยคือเก่งเรื่องโซเชียลกันมากเลยนะ
โอ้โหเพื่อนผมในตึก
ในตึกอ่ะ
ตึกในตึกก็มีอยู่ไม่กี่คนเองฮะ
เออ เออแล้วเป็นไงบ้างอะตอนนี้กับกับการทำงานที่อยู่กับน้องๆรุ่นน้องๆในตึกหรือว่าเพื่อนๆเลย
ครับ ก็ happy ดีนะครับ เป็นอ่าตึกที่มีกิจกรรมไม่หยุดแม้แต่วันเดียว
เออ
ใช่ก็จะมีคอนเทนต์มาเรื่อยๆครับ ก็รู้สึกสนุกดีครับ ก็เป็นเอ่อประสบการณ์ใหม่ ๆ ที่ไม่เหมือนกับที่ผ่านมาแน่นอน แล้วก็เชื่อว่าในอนาคตก็คงมี feat อะไรออกมาให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆ
โอเคขอบคุณครับสกายลูก
ขอบคุณครับพี่หนุ่ม
เก่งมาก
เก่งมากออกอีเวนต์แบบ